สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะ ucl นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ที่เขาเพิ่มมาใหม่นะนักเตะ ucl นะครับ ผมก็ไล่เช็คพลังค่าพลังแล้วก็ดูราคาของตลาดของวันนี้ด้วยนะครับ ราคาก็ยังไม่ค่อยนิ่งนะครับ ก็มันจะมีตัวที่สามารถตีบวกแล้วก็ไปต่อแล้วก็ train แบบเยอะๆ แล้วก็ดูแบบทรงเก่ง แล้วก็ตัวที่ โอ วี อาร์ สูงๆ แค่บวกหนึ่งก็ train สักเวลสิบอะไรนะก็ดูแบบทรงเก่งแล้วครับ โอเคครับ แถวแรกนะครับ ฮาแลนด์เนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะยากนิดนึงแต่ผมเคยเจอคนเล่นใน rank เล่นแบบเก่งๆนะฮาแลนด์จะเป็นเหมาะกับสายจบสกอร์ไว้มงบอลพลิกบอลยิงในกรอบเท่านั้นนะครับ มันจะไม่สามารถแบบว่าเอามาเลี้ยงมั่วซั่วอะไรเงี้ยเพราะว่ารูปร่างมันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะมันจะเหมาะแบบจบสกอร์แบบโดยตรงนะโดยรวมผมว่า ราคามันยังดูแพงแต่ โอ วี อาร์ สูงขนาดนี้ผมว่าถ้าเกิดใครเล่นเป็นอะเก่งเลยครับ เก่งเลยนะฮาเลนนะครับ ตัวต่อไปก็เลวานก็ยังไม่ค่อยคุ้มผมว่าไปซื้อโดอ้วนดีกว่าครับ ค่าพลังก็ดูแบบไม่ค่อยว้าวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเบลลิงแฮมตัวนี้นะครับ ก็ มันมาในตำแหน่ง ซี เอ็ม แล้วก็ผมถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าก็เล่นได้แต่มันยังมีตัวที่แบบว้าวกว่านี้ นอกจากเบลลิงแฮมก็ต้องเป็นแบบพวกซีดาน ชาวตันอะไรเงี้ยผมว่ายังมีตัวอื่นที่แบบดูคุ้มกว่านะแล้วก็ราคาแบบถูกกว่าครับไปซื้อตัวพวกนั้นดีกว่านะ แล้วก็มันอาจจะได้แบบบวกหนึ่งบวกสองบวกสามแล้วก็ train เพิ่มผมว่ามีตัวที่ดูดีกว่าเบลลิงแฮมนะครับ ต้องเป็นคนที่ชอบนะเบลลิงแฮมครับในร่างตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับ ส่วนมาร์ติเนสเนี่ยไม่แพงเกินครับมองข้ามมาแล้วเบอร์นาโดไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับเนี่ยสองตัวนี้ไม่ค่อยคุ้มเลยครับผมว่ามองข้ามพลังยังไม่ค่อยสมกับราคานะ ผมให้เต็มที่แบบประมาณ เจ็ดแปด ล้านนะสองตัวนี้ หกเจ็ด ล้านเลยครับให้ตรงเป็นแบบ หกเจ็ด ล้านเพราะว่าราคาแบบ ไม่ค่อยคุ้มกับอ่าค่าตัวที่เราทุ่มไปซื้อมันนะครับ มันยังไม่ค่อยแบกทีมเราได้นะครับโอเค ส่วนคิมเนตค่าพลังแบบดูดีมากๆนะอ่าความเร็วอาจจะไม่ไม่มาก แต่ในเรื่องของการยิงการส่งบอลการเลี้ยงบอลการเล่นเกมรับถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็เป็นแบบเหมาะสำหรับ คนที่เล่นแผนกองกลางตัวรับสองตัวนะครับ ตัวนี้คือดูดีเลยครับ มีพลังแฝงก็โอเคนะ work rate ก็สูงกลางวิ่งได้ทั้งเกมนะครับนี่ครับดูดีเลยนะครับ โอเคครับ ตัวต่อไปครับก็เป็นตัวคาวัตนะครับ คาวัตตัวนี้นะครับ คาวัตสกิเลียนะครับ คาวาสกิเลียเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ผมว่าก็ราคาก็ยังแรงอยู่นะ ตัวนี้ยังแรงอยู่ครับ ผมว่าก็ยังไม่ค่อยคุ้มนะน่าถ้าเกิดใครซื้อก็ต้องรอราคาลงลงนิดนึงนะครับ ก็เป็นตัวที่พลังยังไม่ค่อยว้าวครับยังไม่มีจุดเด่นอะไรเลยนะครับ โอเคครับ ก็ยังยังเป็นรองพวกซอนพวกวินี่พวก แรดฟอร์ดอยู่นะผมว่าพวกนั้นมีจุดเด่นแบบชัดเลยนะครับ ตัวนี้ผมว่าต้องต้องอัพเม็ดแล้วก็บวกถึงจะเห็นจุดเด่นของมันนะครับตัวโดยรวมก็รูปร่างมันดีอยู่แล้วนะ โดยรวมก็ผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายนะครับ นี่ครับถนัดสองเท้าด้วยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นลูเบนดีอาร์ตัวพวกนี้ก็ มันน่าจะเหมาะกับพวกโหมด Manager มากกว่านะครับ ถ้าเล่น Head to Head เนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะดูความเร็วมันเนี่ยหกสิบสองนะครับ เจอพวกอีซักคูดูมินี่เวลสามสิบตอกทีก็น่าจะหายนะ แต่ในเรื่องของเกมรับแล้วก็ความแข็งแกร่งผมว่ามันชนได้สบายนะครับ ชนได้สบายเลยนะครับ ตัวไอ้บูโน่เฟอร์นันมาตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆก็สามารถซื้อมาเล่นได้ครับ จุดเด่นก็เรื่องของการยิงการส่งบอลนะครับการเลี้ยงนะครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับพลังแฝง เล่น Manager หรือว่าเอามาเล่น Head to Head ก็ ต้องบวกนิดนึงผมว่าต้องบวกหนึ่งแล้วก็ train สิบเพื่อมันมีความเร็วสักเจ็ดสิบ แปดสิบอะไรประมาณนี้ครับ ตัวต่อไปก็เป็นซาก้าตัวนี้ก็แพงเหมือนกันครับ ราคาอย่างที่บอกครับ ต้องประมาณสัก เจ็ดแปด ล้านผมว่าก็ยังพอไปต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นเลยคือความเร็วผมว่าซาก้าต้องบวกสักบวกสองนะให้ให้ความเร็วมันมันมัน speed เหยียบร้อยหน่อยนะครับนี่ครับ ก็เป็น อาร์ ดับเบิลยู ตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับบูกาโยซาก้านะครับก็ราคาแรงไม่ค่อยคุ้มครับทิปเปียนี่ก็ไม่ค่อยคุ้มเหมือนกันครับค่อนข้างช้าเลยนะครับ ก็ตัวต่อไปก็เป็นกิตมันตัวนี้ก็เป็นตัวปั่นค่อนข้างดีเลยครับ ยิงนอกกรอบค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับกิตมันตัวนี้นะครับ พลังแฝงก็ดีครับ ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงไกลด้วย เสริมในเรื่องของการยิงหมดเลยครับเรื่องของพลังแฝงนะครับ ก็ไปเล่น Manager นี่ก็เล่นได้นะครับนี่ครับพลังแฝงการยิงนอกกรอบนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ก็ถ้าได้ปั่นก็หายครับกรีซมันนี่ครับตัวนี้คือว่าโอเคเลยนะผ่านนะตัวนี้ใช้ได้ครับกรีซมันแต่ต้องประมาณสัก เจ็ดแปด ล้านผมว่า เจ็ดแปด ล้านได้เลย ตัวต่อไปเป็นลูดิเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็ ก็เป็นตัวกองหลังที่ มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความเร็วค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสูงมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ speed ความเร็วปลายซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เข้าบอลค่อนข้างที่จะดีเลย ด้วยสภาพร่างกาย ค่าพลังสภาพร่างกายก็จะมีพวกความแข็งแรงความเข้าร้าวเนี่ยเก้าสิบเลยนะ การกระโดดก็เก้าสิบนะครับ เอาไปกันกระโดดหม่งเปิดหม่งนี่ได้สบาย ตัวนี้คือดีเลยครับ ดีเลยครับลูดิเกอร์ ส่วนฟิลโฟเดนผมว่ากลางๆนะครับนอยเออร์ถือว่าดีเลยครับ ดีเลยครับ ค่าพลังดี โอเดการ์ดถือว่าโอเคเลย โอเคเลยนะ ค่าพลังก็ เหมาะกับเอามายืน ซี เอ็ม ผมว่าเล่นค่อนข้างยากนิดนึง รูปร่างมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็ต้องเหมาะกับคนที่เล่น skill play แบบสูงๆหน่อย ผมว่า แล้วก็เท้าขวามันเป็นสองด้วยเล่นค่อนข้างยากครับ ต้องเป็นแบบทนทำ full อาร์เซนอลนะครับแรชฟอร์ดถือดีเลยครับ สี่ล้านเนี่ย ตัวนี้คือ ห้าบวกสักบวกสอง โอ วี อาร์ เก้าสิบ เนี่ยคือสวยเลยเนี่ยเห็นปะมันจะต่างจากคาวัตนะ คาวัตมัน แปดสิบ แปดสิบแปด อย่างเงี้ย เนี่ยแรชฟอร์ดมันจะเด่นเลยครับ ความเร็วแล้วก็รองลงมาเป็นการเลี้ยงร่างกายก็ดีด้วยนะ เอามาปั่นโค้งนี่หายเลยครับแรชฟอร์ดนะครับ ผมว่าแนะนำให้เป็นบวกสองแล้วกัน บวกสองก็พอแล้วก็ train เวลสิบเวลสิบก็พอ แล้วก็อัพ สายฟ้าไปเลยครับ เร่ง เน้นในเรื่องของความเร็วนะปีกนะครับ แล้วก็สายฟ้าแล้วก็มาอัพอันนี้เป็น เป็นรูปสมองนะ ตัวทำเกมนี่ครับ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันต้องเป็นอันนี้ เอ้ยไม่ใช่ สายฟ้ามันอยู่ตรงกลางแล้วก็มาอัพอันนี้เป็นรูปคนวิ่งนะ เป็นลอมดอยเตอร์นะครับนี่นะครับ เอาไปเล่นกองหน้าก็ได้นะนี่แรชฟอร์ดนะครับถือว่าสวยเลย ตัวนี้ข้ามมาแล้วมูเซล่าเล่นมูเซล่าก็เป็นตัวที่ดีนะ ผมว่า เรื่องของฝีเท้าความเร็วการเล่นความเร็วผมว่ายังอยู่ในในเกณฑ์ที่ดีนะครับ การเลี้ยงบอลถือว่าสูงมากๆไปกับบอลได้ดีมากๆนะครับ เหมาะกับเป็น playmaker มากกว่านะครับ คอยแบบจ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยคือว่าสวยเลยคอยจ่ายบอลครับ นี่ครับตัวต่อไปเป็นวอลเกอร์นะอันนี้ก็คือดีอยู่แล้วครับวอลเกอร์เป็นค่าพลังที่ค่อนข้างที่จะดีเลยรูปร่างดีด้วยนะ รูปร่างแบบ แบบกำยำรูปร่างแบบเป็นแบ็คแบบว่าตัวหนา อารมณ์แบบโดอ้วนเลยนะครับนี่ครับโอ้โหแล้วความเร็วก็ให้มาค่อนข้างสูงเลยครับ ถ้าเกิดบวกสักบวกสาม train สักเวลสิบห้าผมว่าเก่งเลยครับเป็นแบ็คเป็นระดับระดับ top top ของแบ็คขวาได้เลยนะครับวอลเกอร์คือดีเลยครับ กาบี้ข้ามไปเลยครับอิมโบบิเล่นี่ข้ามดิลอนโซก็เป็นตัวหนึ่งครับอารมณ์แบบคล้ายๆวอลเกอร์นะแต่วอลเกอร์จะดูดีกว่านะครับใครงบน้อยก็ดิลอนโซก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆครับคุณเด้ก็เป็นตัวค่าพลังดีครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดเราโดนสายเปิดหม่งมันจะกันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ มันจะกันค่อนข้างที่จะยากนึงเรื่องของความเร็วแล้วก็พลังแฝงกันเน้น tackle นะครับนี่ครับ สวยนะ แต่เสียอย่างเดียวความสูงมันมันเอามายืนเซนเตอร์แล้วมันเล่นเหนื่อยครับ ถ้าเกิดเจอสายเปิดมงนะครับ เอาไปเล่น manager ผมก็พอใช้ได้นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นซาเน่ตัวนี้ก็เอาไว้ปั่นหนึ่งเดียวครับนี่ครับความเร็วก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แล้วก็รูปร่างดีไม่ไม่ไม่บางจนเกินไปก็ปั่นโค้งก็หายครับตัวนี้นี่ครับเลี้ยงเร็วยิงไกลดีด้วยครับซานี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีครับหนึ่งล้านอาเมรอนก็เป็นตัวที่ดีครับ เป็นปีกขวาที่อยู่ในในเกณฑ์ที่เอามาอัพเม็ดเพิ่มเติมแล้วก็ train แล้วก็ถือเป็นตัวที่ จบ จบอยู่นะจบอยู่นะสำหรับคนงบน้อยนะครับชีลูวาฮีก็เป็นตัวเพชรในตมเลยนะครับที่เอามาตีบวกตัวละล้านนะรอราคามาลงสักเจ็ดแปดแสนอะไรเงี้ยผมว่าผ่านเลยนะครับนี่ครับตีบวกสักเม็ดแดงแล้วก็ train เวลยี่สิบเนี่ย ผมว่า วิ่งพังครับยิงพังนะครับตัวนี้ครับวาฮิ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นเวเนอร์ครับเวเนอร์ก็ติดอย่างเดียวคือดาวน้อย แล้วก็ skill ไม่ค่อยแบบคล่องแคล่วนะครับ แนะนำก็ ให้ซื้อสักเม็ดแดงครับเม็ดแดงขึ้นไปนะครับเนี่ยมันก็แดงอยู่นะ ตอนนี้มันก็แดงครับ เม็ดแดงแล้วก็อัพในเรื่องของสายฟ้าไปเลยครับ เพื่อเพื่อเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงบอลแล้วก็ความว่องไวของมันนะครับ นี่ครับตัวตัวนี้นะครับเวเนอร์นะครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับเป็นโมโรต้าก็เป็นสายแบบพักบอลนะครับโมโรต้าเป็นตัวนักเตะแบบอารมณ์แบบคล้ายๆแบบฮาเลนนะสไตล์การเล่นผมว่าโมโรต้าต้องเม็ดแดงเท่านั้นนะแล้วก็อัพสายฟ้าไปเลยครับรัวๆครับเรื่องของการพลิกบอลยิงเนี่ยผมว่าโมโรต้าเป็นตัวที่จบสกอร์ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับ work rate ก็กลางๆนะครับเป็นตัวแบบสายพักบอล โอเค ตัวต่อไปก็เป็นซาลิบาครับ ตัวนี้ก็ดีมากๆครับนี่ครับค่าพลังก็ความเร็วก็สวยอะไรสวยหมดเลย ให้เน้นในเรื่องของการอัพเม็ดแล้วก็ train นะครับ ตัวนี้เก่งอยู่แล้วซาลิบานะครับ โอเคแล้วตัวไหนที่ไม่น่าสนใจผมขอข้ามไปเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น แซมโบนี่ครับผมอ่านไม่ออกอ่ะ มันอยู่เป็นกองกลางตัวรับของนาโปลีนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมาะกับ ซี ดี เอ็ม กลางคู่นะครับ ค่าพลังก็โอเค ตัวใหญ่ด้วยนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ค่อนข้างเขียวเยอะนะ เขียวเยอะเลยนะครับ ถือว่าสวย ก็เม็ดแดงครับ ตัวนี้ต้องเม็ดแดงครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของ เกมรับไปเลยครับ เอ้ย มันมันมันเป็นสายบุก สายบุก ก็เสริมเกมรับไปเลยครับ ตัวนี้เสริมเกมรับไปเลยครับ ก็เข้าเข้าบอลเนี่ยตัวใหญ่อยู่แล้ว เข้าบอลก็สบายครับ ตัวต่อไปก็เป็นโดกูครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เน้นอัพเหมือนกันครับ รอราคาตกนิดนึง อันนี้ก็เป็นสายแบบเอาไว้วิ่งเปิดหม่งผมว่าไปอัพพวกสายฟ้าได้เลยนะ สายฟ้าเรื่องของความเร็วไปเลยครับ ไว้เปิดก็ได้นะ ไว้เปิดก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียคือเรื่องการยิงแล้วก็เท้านะครับ โอเคครับไหลลงมาก็จะมีเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็เป็นอูมาเมกาโน่นะครับ ตัวนี้ก็คือความเร็วถือว่าสวยรูปร่างค่อนข้างที่จะใหญ่เลย รูปร่างแบบใหญ่เลย แต่แต่หลอดพลังงานค่อนข้างที่น้อยก็ต้องอัพเป็นลิเบโร่นะ มันจะมีลิเบโร่กับ ที่ได้เรื่องของอ๋อไม่มีเนี่ย ถ้าถ้าเราอัพลิเบโร่เนี่ยมันจะได้เป็นหลอดพลังงานเป็นสี่ดาวนะครับก็วิ่งได้ทั้งเกมครับ ความเร็วนี่ก็ถือว่าไม่แย่อยู่แล้วครับ ก็เม็ดแดงครับ แล้วก็ train เวลสิบห้าเนี่ยกำลังดีเลยครับนี่ครับ ความแข็งแรงอะไรเนี่ยถือว่าสวย work rate ก็มาใหม่นะ ตอนแรกมันเป็นสูงกลางครับ อันนี้ก็เป็นปานกลางปานกลางนะครับ ตัวนี้ก็สวยเลย โอเคครับ ไหลลงมาก็จะมีเอ็มเรชานอีกตัวหนึ่งนะ ตัวนี้ก็ ค่าพลังต่างจากการ์ดทองไม่ห่างเยอะนะ เป็นหลักหน่วยครับ หน่วยหนึ่งหน่วยสองนะครับ ตัวนี้ก็ให้เน้นอัพเป็นโล่ไปเลยครับ เป็นโล่นะครับ เน้นเกมรับนะ work rate มันก็มาแบบเกมรับด้วยนะครับ ก็เป็นปานกลางแล้วก็สูงนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอ่าลาฟาตัวนี้นะ เป็น ซี เอ็ม แบบสายปั่นนะ สายปั่นความเร็วค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แต่เท้าซ้ายค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะ นี่ครับ ก็จะเป็นสายแบบพลิ้วๆหน่อย ยิงปั่นก็หายเหมือนกันนะครับ ยิงปั่นนะครับ ก็แนะนำให้อัพ ในเรื่องของการยิงครับ การยิงสามนะครับ แล้วก็มาอัพเป็นรูป อ่า shadow ครับ มาอัพ shadow อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็มาเล่นปีกขวาไปเปิดบอลก็ได้นะครับ นี่ครับ ลาฟาตัววิ่งโคตรไวนะครับ นี่ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าฟิลิตนะครับ ที่เหมาะกับการเอามาอัพเม็ดเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ต้องเม็ดแดงนะ เจ้าฟิลิตก็ผมว่าเน้นให้อัพเป็นเรื่องของสายฟ้าไปเลยครับ เพราะว่ามันจะได้เด่นไปนะ เรื่องของการยิงการเลี้ยงบอลผมว่ามันโอเคอยู่แล้ว โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นเปเป้นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าพลังแบบกลางๆนะ ความเร็วกลางๆ แต่ น่าสนใจก็คือเรื่องของพลังเกมรับคือสวยมากๆ พลังเกมรับก็ ดาวก็เยอะด้วยนะ สี่จุดห้า เลยนะครับ วิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับ ก็อัพ อัพโล่ไปเลยครับ เนี่ยอัพโล่ไปเลยครับ อัพโล่ยาวๆไปเลยครับ นี่ครับ ก็เน้นเกมรับไปเลย โอเคครับ เปเป้ ตัวต่อไปก็จะเป็นคูโบตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นสายแบบผิวเอาไปเล่นหน้าได้ได้ได้ด้วยนะถ้าเกิดเราเอามาเป็นเป็นเม็ดแดงนะครับกองกลางก็เล่นได้นะนี่ครับคูโบตัวนี้นะครับเม็ดแดงเนี่ยคือแหลมๆเลยนะครับ ก็ความเร็วก็สวยเลย speed ต้นถือ เก้าสิบเอ็ด นะแล้วก็มีความคล่องตัวค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็เส้นโค้งก็ เจ็ดสิบหก ก็ไม่ได้แย่ครับ พอ train ไปก็จะขึ้น แปดสิบ เก้าสิบ อะไรครับนี่ครับคูโบนะครับเท้าขวาเป็นสี่นะตัวต่อไปก็จะเป็นนูโน่เมนเดียตัวนี้เท้าอ่าเป็นเป็นแบ็คของปารีสนะตัวนี้ก็ความเร็วถือว่าสวยเลยก็เม็ดแดงครับตัวนี้ ก็เน้นให้อัพโล่ไปครับอัพโล่เพิ่มเพิ่มเรื่องของเกมเกมตั้งรับไปเลยครับนี่ครับ ตัวนี้ครับเม็ดแดง ตัวต่อไปก็จะเป็นฮอยลูนนะครับตัวนี้ฮอยลูนนะครับก็เท้าขวาก็ออกในทางที่ไม่ค่อยดีมากครับก็ให้เน้นในเรื่องของ สายฟ้าไปเลยครับเพิ่มความเร็วไปครับเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีนะครับนี่ครับโอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ซี เอ็ม ตัวนี้นั่นนี่ครับผมอ่านชื่อไม่ออกนะตัวนี้ก็ค่าพลังสวยมากๆครับนี่ครับเจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดสอง เจ็ดหนึ่งนี่ครับถือสวยเลยก็เน้นในเรื่องของการส่งบอลนะนี่ครับอัพการส่งบอลไปเลยครับเพราะว่าเป็นกองกลางนะครับเป็นตัวทำเกมไปเลยครับก็จะได้เรื่องของการส่งบอลเพิ่มเติมแล้วก็พลังการเลี้ยงบอลเพิ่มเติมนะครับตัวนี้ก็เม็ดแดงนะ พลังแฝงก็โอเคอยู่แล้วร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็ยิงไกล playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยครับเป็นกองกลางตัวรุกนะครับโอเคครับ ไหลลงมาอีกก็จะมี ตอเรล่าตัวนี้นะครับที่น่าสนใจมากๆครับเป็นกองกลางตัวรับนะครับก็พลังสวยแต่รูปร่างค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะแต่เล่นในเกมก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่า work rate ก็สวยมากๆครับก็เหมาะกับคนที่เอาไปเล่น ซี ดี เอ็ม สองตัวนะครับก็มีพลังแฝงมีเน้น tackle นะเข้าบอลค่อนข้างที่จะดีแน่นอนครับแต่ตัวเล็กนิดนึงนะผมว่า ก็ต้องเสี่ยงนิดนึงต้องลองไปเล่นครับ โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นทอสซานะครับนี่ครับตัวนี้ก็เป็นตัวแบบพิ้วๆนะตัวเก็บบอลพิ้วๆก็เน้นในเรื่องของการอัพสายฟ้าความคล่องแคล่วไปเลยครับคล่องแคล่วไปเลยครับนี่ครับทอสซานะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นอเดเยมี่เม็ดแดงไปเลยครับเม็ดแดงเม็ดส้มตัวนี้คือวิ่งค่อนข้างไวไปเล่นหน้าคู่ก็ได้นะเล่นปีกขวาก็ได้ครับปั่นก็ได้นะครับนี่ครับอเดเยมี่นะครับ โอเคตัวนี้สวยอยู่นะอเดเยมี่ ลงมาก็จะมีซีมอนนะครับตัวนี้คือเป็นกองกลางตัวลูกสายพิ้วครับข้อเสียเดียวคือเท้าซ้ายนอกนั้นคือแบบโคตรดีครับก็เน้นในเรื่องของ อ่าการส่งบอลครับนี่ครับเป็นรูปรูปเลี้ยงบอลนะแล้วก็มาอัพอันนี้เป็นหนึ่งแล้วก็การเลี้ยงบอลก็เป็นสามนะครับโอเคครับ ตัวนี้ก็ต้องเม็ดแดงนะตัวนี้ก็เม็ดแดงครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโกมูเซล่าครับอันนี้คือพลังแฝงแบบเยอะมากๆครับนี่ครับมูเซล่าเม็ดส้มนะครับก็ train เยอะๆหน่อยผมว่าใช้ได้ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับมูเซล่านะครับ ไหลลงมาอีกก็จะมีแม็กเกแม็กเกเกอร์หรือแม็กเกกอเลยนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นตัวท้ายแล้วแล้วก็จะมีกาลิโน่ตัวนี้นะครับนี่เป็นปีกสายความเร็วเหมือนกันครับนี่ครับความเร็วคือสูงเลย ให้เน้นในเรื่องของอ่าการเปิดบอลไปเลยครับ การส่งบอลค่อนข้างแย่นิดนึงก็อัพการส่งบอลไปเลยครับนี่ครับอันเพื่อเพิ่มมันจะได้ส่งบอลแบบดีๆหน่อยนะนี่ครับนี่โอเคก็ตัวสุดท้ายก็ประมาณนี้ครับ นักเตะใหม่ ucl ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำไปก็จะมีตัวค่าพลังดี แล้วก็ตัวที่เอาไปตีบวกเพิ่มเติมแล้วก็จะดูแบบเก่งมากๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ